สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามมื้อเช้า เห็นแสงแดดตั้งแต่เช้าพี่น้อง บ่ต้องพูดถึงความร้อน พอบ่ายๆมาร้อนจนบ่มีหม้องอยู่ แห้งแล้งคักแห้งแล้งแน่พี่น้องปีนี้ น้ำในหนองสระบ่เคยบกกะบก ถ้าฝนบ่ตกง่ายก็สิได้ขุดลอกใหม่อยู่ ให้รถเขาเจ้ามาขุดขึ้นใหม่ คันกลางก็สิเอาออกเพราะว่ามันอั่นขุดแต่ละปีก็เลยขันน้ำไว้ ปีหนึ่งสองปีสามปี บ่มีฮอดน้ำหดผักแล้วตอนนี้ คันแม่นได้ขุดลอกใหม่ก็สิได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์เนาะ เพื่อสิได้มีน้ำปลูกผักตลอดทั้งปี แต่ว่าแต่ละปีก็บ่เคยแห้งแล้งเด้ แต่ว่าปีนี้น่ะฝนบ่ตกเลยเนาะ แต่เก่าฝนตกช่วงเดือนกุมภามีนา เมษาจั่งซี้ ปีนี้ยังบ่เห็นเม็ดฝนมันก็เลยแห้ง ผักก็ซุมปลูกใหม่ก็มีเนาะ แต่บ่มีน้ำหด แต่นี่ข้าวโพดตัดเบิดแล้ว ยังเหลือแต่ฟักทอง โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง แห้งแล้งโพดแห้งแล้งโพ ง่าย ไดโวตะกี้อยู่พุ่น ง่ายมาพี่ก็น้ำจนแห้ง บ่มีน้ำหดผัก บ่ได้หดผักอ่ามื้อสองมื้อแล้ว ว้าย สิได้ง่ายไดโวมานี่อีกแล้ว บ่มีน้ำ อันนี้ป่ายังอยู่เลยเมื่อวานนี่ยายรุ่นก็มางมนี่ สายอย่างมันถึงแล้ววานนี่
เธอจะต่อ
ท่านผู้ชม ตมลาย แต่ดึงแล้ววานนี่
อืม ดึงไปแล้ว
เยี่ยสิสูบน้ำมันเบิดแล้วก็สิงมปลาพอบุญเปิดน้ำใส่ไหไว้เนาะเพราะว่าน้ำมันสิแห้งแล้วเวลาหดแล้วก็บ่มีน้ำหดเปิดใส่เต็มสามถังหนึ่งสองสามเนี่ยผักอันนี้คือหว่านใหม่เนาะกำลังแบบพอดีข้าวโพดก็เบิดแล้วเก็บเบิดแล้วยังเหลือแต่ฟักทองคนนั้นมันทั่วไปทางพุ่นฟักทองยายรวยแต่ว่ามันก็แก่แล้วพี่น้องซ้ำนี่เนาะก็คือสามารถเก็บได้คันมันยังอ่อนแล้วเก็บไปมันก็สิเหี่ยวสิเน่านี่คือจังซี่แล้วมันแก่แล้วสามารถเก็บเอาไปไว้ได้เพราะน้ำก็เบิดเพราะน้ำอีกอย่างก็ว่าสิสูบให้น้ำเบิดแล้วก็สิลงไปงมปลาเนาะเพราะน้ำยังเหลือบ่หลายแต่ว่าอันนี้ยังอ่อนอยู่อันนี้หน่วยนี้ยังอ่อนอยู่ยังพันแก่เก็บบ่ได้มันต้องหดน้ำอีกเนี่ยอันนี้แก่แล้วเก็บได้มาหดมักถั่วในบุญนี่มักถั่วนี่อันน้อยหน่อยมันอันซุ้มเป็นหมากก็ยังมีอยู่เด้เพราะฉะนั้นต้องหดหลายหน่วยอยู่อันนี้ก็ใกล้สิแก่แล้วหลายลูกอยู่อันนี้แก่แล้วต้นหอม บักถั่วยายรวยจักแม่นจักเดือนแล้วพี่น้องยังได้เก็บเด้นี่ ต้นบ่งามแต่ว่ายังออกลูกให้เก็บเรื่อยๆพี่ นี่ อันนี้มักถั่วพุ่ม กระเทียม อันนี้ก็สิเป็นรอบสุดท้ายแล้วเพราะว่าน้ำก็เบิดพอน้ำเนาะ ตั้งสาย มะเขือเทศก็สุกแล้ว นี่อันนี้เป็นผักบุ้ง ที่หว่านใหม่แน่ น้ำก็แห้งพอสมควร แต่ว่าตอนนี้ยังมีป่าอยู่ได้งมมื้อนั้นก็บ่เบิดเนาะ มื้อนี้ป่านะ ท่านผู้ชม เมื่อวานยายรุ่นก็มางม ตัวนั้นก็น้ำยังเหลือน้อยเดียว เดี๋ยวสิพากันลงงมป่ากันพี่น้องจ๋า ไปพี่น้อง สิลงพาไปจับป่าเนาะก็ยายบุญสองคนนี่ล่ะ สูบน้ำแห้งแล้ว เห็นป่ามันเริ่มมันเริ่มอยู่ พุ่น ป่าท่านผู้ชม เดี๋ยวจะลงมางมปลา ปลาข้อก็เห็นมีอยู่เด้ มันจะวางไหนละป่า หืม นั่นนั่น นิสัย อุ้ย ท่านผู้ชมปลา ไอ้ยา นิสัย นิสัยล่ะ โอ้ย ได้สองโต ปลาข้อมันไม่ได้มันเอามันโยนตม นี่เนี่ย ได้ตัวหนึ่ง ยาก ไอ้ยา ปลานิลกับปลาตะเพียนท่านผู้ชม มันมีป่าอยู่แต่มัน เห็นบ่ นี่ เอาบ่ถือ อ้ายยายยายย ปลา จับปลาแต่เช้า ใส่ล่ะ อุ้ยปลาคอปลาคอ ปลาคอ ว้าย เห็นไหมล่ะว้ายปลาคอใหญ่ โอ้
มันได้บ่เลยปัญหาเจ้า
โอ้ ปลาคอตะบักใหญ่หนึ่ง เป็นไงล่ะ
มันว่าตีนเจ้าแหละเอา เจ้าลงขี้ตมบ่จัก
ท่านผู้ชม อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ปาดโถ ท่านผู้ชม ได้แล้ว อันนี้คือปลาข้อ พี่น้องมันสิรุดมืออีกแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ นี่ ปลาข้อใหญ่พี่น้องอย่าเอียงไรยังวะ
อืม
ปลาข้อใหญ่มันสิบ่ไปบ่ ไว้ พักก่อนมัน เดี๋ยวสิส่งตัวยายบุญลงมางมเองพี่น้องจ๋า ตักเอามันได้ ปลาคอตัวใหญ่ยังยังอยู่นี่ ส่วนนั้นได้ตะขี้ตมละยาย เห็นป่าอยู่บ่ ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง นั่นเห็นอยู่ป่านะ เห็นโตมันยังตักเอา แต่ว่าปลาค่อมันหม่นตมเนาะปลาค่อปลาดุกปลาเข็งมันหม่นตม สิบ่ค่อยได้ นอกจากปล่อยให้น้ำแห้งๆอีหลี นี่บุญเห็นอยู่ป่านั่น นี่มันลอยอยู่นั่น คอยส่วนเอาอย่าไปตักทั้งขี้ตม อืมออกน้ำ ตักน้ำออกน้ำ ปลาค่อมันหม่นตม แต่ว่ามื้องานน่ะหมอลำเขาเจ้าก็มางมป่านั่นนี่ได้ ไปเครื่องถังเด้ เขาเจ้าเอาแยงมาสอดเนี่ยเห็นแต่แยงกองอยู่ ปลาตะเพียน พากันมางมปลา ปลาค่อมี เนี่ยมันมีตัวใหญ่อยู่ท่านผู้ชม แต่มันหาบ่เห็นมันอยู่ในตม
ปลาพ่อบ่
มันอยู่ในตมบ่เห็นมันดอกเจ้าต้องงมเอา
ได้ได้
ไปย่างชั่วชั่วมันสิเห็น ปลาค่อมันหม่นตมอยู่แล้ว อุ้ยบุญบุญปลาค่อนี่มา มา นี่นี่มันอยู่นี่นี่นี่ในตีนนี่เจ้าขังข้างหน้านะ นั่นไปแล้วเว้นไปแล้วบ่นี่ นั่นปลาคอตัวบักใหญ่หนึ่งเห็นอยู่นี่ตัวลอยตัวลอยอยู่โอ้ยในตีนนี่เห็นอยู่พุ่นนี่ตัวหนึ่งในตีนนี่โอ้ยยายบุญเลยบุญยายบุญปลาคอตัวบักใหญ่นี่ตัวหนึ่งท่านผู้ชมมันอยู่ในหันนั่นแหละบ่ได้เห็นป่าปลาคอตัวบักใหญ่บ่ได้เห็นอันยายบุญนี่เห็นอยู่ปลาคอมันอยู่ในตุ่มท่านผู้ชมนี่นะอันตัวหนึ่งนี่ปลาดุกหรือปลาคออันยายบุญน่ะบ่ได้เห็นป่านี่ยายบุญนี่อยู่ในตัวบักใหญ่ห้ามให้มันไปนี่เห็นอยู่บอกว่าอย่าให้มันไปตัวบักใหญ่โว้ยปลาคอตัวบักใหญ่ๆนั่นออกอีกแล้วบุญมาจกเอาปลาปลาดุกดูนี่ถ้าผสมปลาดุกมันมาอยู่ในนี่อย่าไปจกไปได้มันสิปักมือขวดดินออกเห็นอยู่อยู่พุ่นหัวปลาดุกอยู่ทั้งพุ่นบอกว่าอย่าจกอย่าดึงมันสิปักมือขวดขี้ดินพุ่นออกนั่นงาดขึ้นพุ่นปลาดุกมันจิมจีมอยู่หันปลาดุกมันหย่นอ่าหย่นหูเนาะนี่นี่หัวปลาดุกอยู่ทางนี้ท่านผู้ชมเห็นบ่บุโหนมีจักโตนี่นั่นเด็ปลาดุกนั่นเอาสวิงตั้งขึ้นนี่ได้แล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่งน่ะเอาไม้น่ะเคลียร์ลงมามันสิออกนี่นี่ได้แล้วสองสามหมดแล้ว
อืม
ออกแล้วนี่นะเอาไม้เคลียร์ห้ามใส่มือปลาดุกใหญ่ ท่านผู้ชม อย่าคิดขี้ตมมา ปลาดุกตัวใหญ่สามตัวท่านผู้ชมเอาไป ปลาคอตัวบ้าใหญ่ยังพันได้อยู่ มันอยู่ในตม ลงมายายรุ่น
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
ลงมางม
โอ้ยว่าไปอีกลงเฮ้ย
ปลาคอตัวใหญ่หลายตัวอีกแต่มัน มันอยู่ในตมบลวยไปบลวยมามัน
เฮ้ยเอาสวิงนี่ไปนี่
สวัสดีพี่น้อง
ต้องหาผู้ซอยพี่น้องปลาคอมีตัวใหญ่
ป้าอีกแล้วพี่น้อง หลุดไปหลุดมาอยู่นี่
ซ้ำหนึ่งน่ะบ่ได้มัน
นี่นะสวิง
ตายยังปนินบ่
ปลานิล
มาลำเรื่องถอดมาเบิดแล้วคอยมันมาถอดเครื่องทางหนึ่งนี่
ปลาคอมันหม่นต้ม
เพิ่นว่าน้ำที่บกแล้วเพิ่นมาถอกไว้
เพียงสิบบบ แห้งแล้งปานนี้ เมื่อในพี่น้องปลาคอตัวใหญ่ใหญ่ได้หลายโตเลยมีแต่ปลาคอ นี่ ท่านผู้ชม ปลาคอกับปลาดุก ซ้ำหนึ่งจับบ่ได้เด้อปลาคอ มันดิ้นบ่เริ่มบ่เริ่มมันก็ไปแล้ว น้ำก็บ่ได้เลิกดอกเพียงแต่ตมมันหลาย สรุปปลาคอตัวใหญ่นะบ่เห็นซ้ำบ่ หม่นตม
มากินต้มซี่กำกามช่วยเพื่อให้เพิ่นสิเหลือง
แม่นเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
ง่ายได้
ปลายังยายบุญปลาคอ
ปลาข้อ
หุบลงทางขี้ปมตม บ่เฮากวนไปกวนมาแล้วขี้ตมมันเนี่ยมันขึ้นมาบ่วยบ่วย
ง่ายงม
น้ำขุ่นให้มันทันใจ
นั่นนั่นแล้ว
มีล้างมือเจ้าอะไร
มันอยู่
ตัวใหญ่ไหน
เห็นรู้
เห็นอยู่
ท่านยายบุญอีกแล้ว คะแนนไป
ตัวใหญ่บ่วยบ่วยขึ้นมา
ไม่ได้ไปไกลนะ
นี่เดี๋ยวนี่เอาสวิงมา
โก้น
วิ่งนะเฮ้ยชวนตุ่มแล้วนะ
ง่ายไหม
เมืองเมือง
ตักลง
บ่ได้ดอกขี้ตมนั่น
ขี้ตก
มันโยนตม
เบิ่งให้มันขึ้นใหม่ก่อน
ปลาดุกเลยปลาดุก
ปลาดุกบ่
ไล่ทุกคนดูไม่สิตุ่ม
ไปต้องขึ้นมา
บ่เว้นปลาคอใหญ่คือบ่วยบักใหญ่
ยายบุญก็ขึ้น
พูดพูดพูด
ตักไว้ตักตัก
พี่พี่พี่ก็ไปงมน่ะแม่ อย่าไปอีกทั้งมือนั่น
ย่อก้นดึงก้นสวิงนั้นให้มันไหลลงมาเออ
เห็นใบยบุญ
ตักมองยัง
ปลาดุกก็มีตัวใหญ่นะ ได้อีกแล้วท่านผู้ชมปลาดุก คันสิลื่นๆนะคนบ่กล้าจับเด้ ปะปะปะขึ้นมันเหลือกะมันเอาบ่เบิดดอก เดี๋ยวให้เด็กด้อยมางมมือแรง ไปถือเอาถัง ปลาปลาคอยังยังปลาคอปลาดุก
กี่ต้มแรงกี่ต้มซี่กับก้านพะแนมันกับปดออก
เดี๋ยวปล่อยมันขึ้นก่อน ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันได้หลายส่ำใด
ยายเจ้านะ
เอาถังปลาขึ้นมายายบุญ
ส่งก็เฮียด่ะ
อันนี้งมมันเท่าไรมือยังบ่เบิดอยู่ในป่าเนี่ย
อุ้ยเปื้อนน้ำยายเลยเมื่อไปหามน้ำ
เดี๋ยวสิพา
ขึ้นมาเจ้าเอาทางขึ้นมา
เอาเมื่อทางปลาน่ะ
แล้วก็อยากงมเฮ้ย
อาบน้ำมาล่าง งมพ่อเลยพวกนี้เปื้อนบ่เปื้อนมาหามน้ำเอาในพวกเอา
เอาสวิงส่วนเอารถ ไปหิวไปไปล่างยายบุญ
มายาย
เดี๋ยวสิพาลงไปงมอยู่อันน้ำสางกลางทงอีกนี่ เดี๋ยวรอเบิ่ง ปลาท่านผู้ชม
มันขวบแล้ว
บุญ
ยายมาจะเปื้อน
เรากำลังใหญ่มาเนาะ
ปลาข้อใหญ่ท่านผู้ชม พูน
โอ้ยต้องหาทางสูงๆแล้วเขาจะทางเรา
พูน
โอ้ยไปหมดเลย
บอกเอาสวิงนั้นมาล่าง ย่อท่านผู้ชมว้าวเอาเทลง อย่าเอาเทน้ำใส่เลย รวยนี่
ทีหลังค่ะ อ้าวไป
พี่น้อง
ปลาดุกป่น
ปลาเนาะปลาทั้งทั้งปลาคอทั้งปลาดุกใหญ่ ท่านผู้ชมนี่
ได้หลายนะ
โอ้ยยังบ่ได้เบิดปลาคออะไรอยู่ปลาคอปลาดุกมันหมุนตบมึงเนี่ย ปลาดุกก็มีตัวใหญ่เนาะอันนี้ปลาดุกนานะจ๊ะตัวเหลืองๆนี่เห็นบ่ ปลาคอเนาะ
คนเป็ดปลาดุกไม่แซ่บเลย
ปลาคอตัวใหญ่ๆเนี่ยปลาดุก ยังบ่ได้หันหักเงียง อันนี้ปลานิลจะไปอุ้ย
อีแม่ละมักป่นปลาดุก
ยัง
สิไปปล่อยบ่มันบ่ตายบ่น้ำก็แห้งปีนี้
ตายตายไปกินรถ
เอาไปกินหมดรถ
ก็แห้งเบิด
พออยู่น้องมันก็แห้งแล้วน้องลุ่มน่ะก็เริ่มแห้งน้ำ
บ่มีน้ำใส
น้ำฝนบ่ตกป่านนี้
ท่านผู้ชม
ไปทาง
ยังยังอยู่ส่วนที่เหลือก็สิเอาไว้ให้เด็กๆงมมือแรงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปขอดสางต่ออยู่กลางทงบ่ฮู้ว่ามันสิมีป่าบ่ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้าสบายดี
แก้จากรถยาย